สวัสดีครับทุกคนก็จากที่ผมลงคลิปไปนะครับ ก็มีคนถามมาว่าทำโปสเตอร์ในเครื่องบินยังไง วันนี้ผมก็จะมาทำสอนทำนะครับ ซึ่งแบบมันยาวไปครับทุกคนผมก็เลยไม่สามารถลง Shorts ได้ก็เลยลงเป็นคลิปนะครับ แล้วก็เสียงมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์อีกตัวหนึ่งโอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เราก็ต้องกดไปที่สร้างสรรค์นะครับ ภาษาอังกฤษน่าจะ creation มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคน อ๋อแล้วจากนั้นเราก็ต้องไปที่ creation creation นะครับทุกคน แล้วก็ไปที่ development item ไปที่ declass นะครับ แล้วก็กดตรง upload ครับ รอสักครู่ กด upload แล้วก็กด upload อีกทีเพื่อเลือกไฟล์รูปครับ กดเลือกไฟล์รูป ที่ต้องการ ผมจะใช้เป็นรูปนี้นะครับ นั้นกด อัปโหลดอีกทีหนึ่งครับ ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้มันโหลดเสร็จก่อน อาพอโหลดเสร็จแล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็ไปกดคัดลอกเลขที่อยู่บน ยู อาร์ แอล ข้างบนนะครับ เอาแค่เลขพอนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาในเกมนะครับ ไปที่เครื่องบินที่ต้องการจะใส่โปสเตอร์นะครับ กดไปที่ปรับแต่งนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่เครื่องบินเลยครับ ปึ๊บ เลือกกดร้านค้าแล้วเลือกไปที่โลโก้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่างเช่นจะติดโปสเตอร์ตรงผนังเครื่องบินเราก็กดไปนะครับ กดไปอีกทีหนึ่งให้มันขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ไปตรงช่องนี้นะครับ วางเลขที่เราคัดลอกไว้ แล้วก็กดยืนยันรูปก็จะขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็รวมถึงโลโก้บริเวณจอเครื่องบินด้วยนะครับ นี่จอจอที่อยู่หลังเก้าอี้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโลโก้ได้เหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย